อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
วิเคราะห์บอลเฟรนช์คัพรอบ สิบหก ทีม โอลิมปิกมาร์เซย์ทีมอันดับสองปะทะปารีสแซงต์แชร์แมงทีมอันดับหนึ่งณสนามเวโรโดมเวลา สามนาฬิกา ราคาบอลแพ้แชร์ต่อปอปอ ความพร้อมก่อนเกมของเจ้าบ้านโอลิมปิกมาร์เซย์ของอีกอร์ทูดอร์ผลงานในรายการนี้รอบที่ผ่านมาพวกเขาเชือดแรนเป็น หนึ่งศูนย์ สภาพความพร้อมของเกมวันนี้ไม่มีสองกองหลังอย่างเอริบายี่และเลโดบาเรดีที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนาม ขณะที่ตัวเดี้ยงมีอามินฮาริสรายเดียว นอกนั้นฟิตพร้อมลงสนามทุกคน ด้านการจัดทัพจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แดนกลางจะวางลุสลันมารินอฟสกี้กับมาเตโอเกนูซี่คอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอเล็กซิสซานเชสลงล่าสกอร์ในนัดนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนแป๊แชร์ของคริสตอฟคาติเย่ผลงานในรายการนี้รอบที่ผ่านมาพวกเขาถล่มทีมระดับล่างอย่างเปเดกาเซลไปถึง เจ็ดศูนย์ สภาพความพร้อมวันนี้มีข่าวดีเพราะจะได้มาโกวารติพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมอีกครั้งแต่จะเสียเรนาโตซานเชสที่บาดเจ็บ ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เกมนี้จะมีการโรเตชันผู้เล่นหลายตำแหน่งผู้เล่นอย่างนอดีมุยเคเล่ คิลันเอ็มปัปเป้และเซอร์คิโอรามอสรวมไปถึงเนย์มาร์จะได้พักในเกมนัดนี้โดยในรุกพวกเขาจะวางการอสโซเร่คอยปั้นเกมรุก คอยสนับสนุนสองห่องในแดนหน้าอย่างเอกิติเก้และเรียโนเมสซี่ เจ้าถิ่นมาร์เซย์เจ้าของแชมป์ในรายการนี้สิบสมัยเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงที่เป็นแชมป์รายการนี้สูงที่สุดที่สิบสี่สมัยบอกเลยว่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายสู้กันสนุกแน่นอน และราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อปอปอแนะนำให้อยู่รองดีที่สุดเพราะแพ้แชร์มีการโรเตชั่นหลายตำแหน่งเกมนี้ดูทรง น่าจะสู้กับมาร์เซย์ได้อย่างสูสีและมองว่ามาร์เซย์ที่ได้เล่นในบ้านสู้ยิบตาแน่นอนโอกาสเสมอกันไปลุ้นในช่วงเวลาพิเศษมีสูงเกมนี้มองว่าอยู่รองมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่า ฟันธง เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกแถลงการสั่งห้ามแฟนบอลแพ้แชร์ตามเชียร์ทีมรักในเกมวันพุธนี้ ปารีสแซงต์แชร์แมงมีคิวออกไปเยือนโอลิมปิกมาร์เซย์ในศึกเฟรนช์คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายวันพุธนี้ โดยถือเป็นศึกใหญ่ของฝรั่งเศส ที่ผ่านมาแฟนบอลทั้งสองฝ่ายถือเป็นอริโดยตรงที่มักก่อเหตุความวุ่นวายเสมอทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตัดไฟตั้งแต่ต้นลมด้วยการสั่งห้ามแฟนบอลแป๊แชร์เดินทางไปยังสตาร์ทเวโรโดม ฤดูกาลนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานร่วมกับลีกฟุตบอลฝรั่งเศส รวมถึงสหพันธ์ฟุตบอลแดนน้ำหอมในการตรวจสอบดูแลความปลอดภัยในวันแข่งขันและสั่งห้ามแฟนบอลหลายทีมไม่ให้เดินทางไปเกมเยือนเพื่อลดความรุนแรง ล่าสุดเป็นกรณีของสาวกปารีเซียงที่จะอดใจตามให้กำลังใจแปแชร์ในศึกนัดสำคัญ ซึ่งเจ้าหน้าที่กังวลเรื่องความปลอดภัยมากกว่า นอกจากคำสั่งห้ามเข้าสนาม เจ้าหน้าที่จะตรวจตารถต้องสงสัยที่จอดบริเวณรอบๆ เพราะกังวลว่าอาจจะมีแฟนบอลแปแชร์แฝงตัวเพื่อก่อเหตุในช่วงก่อนและหลังจบเกม ในส่วนของแฟนบอลเจ้าบ้านจะโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบก่อนเข้าสนามอย่างละเอียด ทั้งอุปกรณ์การเชียร์ พลุไฟ อาวุธ และสิ่งของที่อาจเป็นตัวก่อเหตุได้ เบรสประกาศคว้าโลอิกเลมี่เข้าทีมแบบไม่มีค่าตัว โดยทั้งสองฝ่ายจะร่วมงานไปจนจบฤดูกาล กองหน้าวัย สามสิบหก ไม่มีสังกัดมาตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนปีที่แล้ว แต่เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานักเตะเดินทางไปฝึกซ้อมกับแบรด ล่าสุด สโมสรจากลีกเอิงฝรั่งเศสออกแถลงการว่าได้ตกลงเซ็นสัญญาอดีตกองหน้านีส โอลิมปิกมาร์เซย์และเชลซีเข้าสังกัด โดยมีระยะเวลาถึงช่วงจบฤดูกาลนี้ อดีตหัวหอกทีมชาติอังกฤษจะสวมเสื้อหมายเลข สิบสี่ ลงสนามให้แบรด ซึ่งภารกิจสำคัญคือการเข้ามาช่วยงานในแนวรุกและพาทีมรอดตกชั้นให้ได้ ถือเป็นการเดินทางครั้งใหม่ของเรมี่ในวัย สามสิบหก โดยสโมสรหวังว่าจะได้ประสบการณ์ของนักเตะมาช่วยในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล